ธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอเป็นตัวแทน พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระอาจารย์สุพจน์ปมุโท น้อมถวาย พระบรมสารีริกธาตุ พระบรมธาตุ พระอรหันตธาตุ ไว้ในพระบวรพุทธศาสนา แด่คณะสงฆ์ วัดเจริญวิจิตรรังสีสุทโธ เพื่อให้เป็นสมบัติ ของพระพุทธศาสนา และเป็นที่กราบไหว้ ของมนุษย์และเทวดาสืบไป
อนุโมทนาโดยกับมดแดงกับคณะนะ แล้วก็ก่อนอื่นก็ขอกล่าวขอบพระคุณพระอาจารย์สุพจน์ประมุโท เพราะว่า เอ่อตั้งแต่ท่านจากไปเนี่ยตั้งแต่ไปช่วยเผาศพท่านแล้วก็เก็บกระดูกท่านจนเสร็จภารกิจเนี่ย ก็ไม่นึกว่าท่านจะเอาของมาเป็นมงคลเนี่ยถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งนะ มาเมตตามาไว้ที่วัดนี้ทั้งทั้งที่ท่านก็รู้จักพระ เยอะอยู่ เพียงแต่ว่าท่านไว้วางใจตัวอาตมาก็ขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์สมพรด้วยมาณโอกาสนี้ แถมทำให้ <coughs> ตัวอาตมาได้ไปเจอสิ่งต่างๆที่ดีขึ้นนอกเหนือจากพระธาตุด้วย ก็รู้สึกว่าเออท่านก็เมตตาเราพอสมควร ถึงขั้นมากถึงขั้นมาก ก็ศาลานี้มันก็เหมาะสมแล้วแหละที่จะไว้พระธาตุ เออก็เลยว่า มีพระธาตุเต็มไปหมดก็ดีดีทำป้ายใหญ่ๆติดไว้ด้านหน้า เผื่อใครคนไหนเขาอยากจะมากราบไหว้เขาจะได้กราบไหว้เอาแต่สิ่งหนึ่งที่ที่ตัวเองสัมผัสได้ก็คือ จะเห็นพระบ่อยๆพระแปลกหน้าแปลกตาเยอะมากมาเพราะคืนนี้ก็มี มาคุยกันอะไรกันแต่เราไม่เคยรู้จักอ่ะไม่เคยเห็นหน้า ก็แสดงว่า ตัวเจ้าของพระธาตุ ได้มาด้วยแต่คงมาแค่ระยะ แค่นี้แหละจากนั้นมาก็เป็นพวกเทวดารักเยอะ ก็เลยในวัดก็มีภพภูมิเพิ่มมีเทวดาเทพพรหม มาเยอะมากมาตามพระธาตุเนี่ย ถ้านับเป็นจำนวนหน่วยก็ไม่ต่ำกว่าสามสี่พันหน่วย สามสี่พันตนอ่ะ เยอะอยู่เยอะอยู่ รังสีของพระธาตุมันก็แผ่ไปไกลอยู่เหมือนกัน ไปไกลอยู่ ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนนะไอ้เรื่องพวกนี้แล้วแต่คนเชื่อนะ พระธาตุมันเป็นเรื่องที่พิสูจน์กันยากโตตมานี่เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่สมัยก่อน ต้องลองแล้วลองอีกเราไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆ เมื่อวานไปเดินท่าพระจันทร์ก็ไปลองเงินมีคนเขาถวาย อ้างว่าเป็นหีบสมบัติเก่า ข้างในมีมี มีพระที่สร้างสมัยเมื่อร้อยกว่าปี มีกำไรว่าเราก็ตะเวนดู ไปซื้อมาเปรียบเทียบ เราไม่ค่อยเชื่ออะไรง่าย การที่เชื่อง่ายทำให้เราหลงทางได้ มันต้องมันต้องพิสูจน์ด้วย อ่ะเดี๋ยวละพรนะเดี๋ยวละพรเกิดคณะจะได้ ทำอะไรกันต่ออีกยังไม่เสร็จ ตั้งใจนะเวลาพระให้พรยะถาวาริวหาเบื้องต้นก่อนบุญกุศลที่เราทำน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาซะก่อนให้จิตเราเกาะเกี่ยวพระรัตนตรัยไว้ก่อน จากนั้นค่อยมาถึงบุพการีเจ้ากรรมนายเวรและก็สรรพสัตว์ทุกภพภูมิ ที่เคยเกี่ยวข้องกับเราในทางที่ดีนะ อย่าไปให้แบบสัตว์คอสเพราะว่าบางทีเราให้ไปพวกที่เป็นศัตรูกับเรามันก็มาด้วย ใช่ไหมมันเคยเกี่ยวข้องกับเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ให้เฉพาะที่เกี่ยวข้องในทางที่ดี ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สาครัง เอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปป